ผลไม้ ผลไม้มีอะไรบ้าง
กอ ลอ อัว ยอ กวย ไม้โท กล้วย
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 เออ
อ อย อ อย ออย ไม้โท อ้อย
เก่งมาก
มอ อะ มะ มอ อัว งอ มวง ไม้โท ไม้เอก ม่วง มะม่วง
เก่งมาก
มอ อะ มอ อะ มะ มอ อะ มะ
ถูกต้องครับ
คอ อามอ คำ
ขอ
ขอ
ขอไข่
ขอ
ขออาอะไร
ขออามอขำ
ขาม
ขออามอขาม มะขาม
มะขาม ต้าเคยกินมะขามเปล่า
ไม่เคย
ลูกอมมะขามพ่อก็มี ต้าก็เคยไปเล่นอยู่เนี่ย ยังในตู้เย็นที่บ้าน
คออาวอคาว
บ้านพระจันทร์ก็มี เออ
ขอไอไข่ ไม้เอก ไข่
เก่งมาก
ซออะบอสับ
สออะบอสับ
สออะบอสับ
นะ ถึงขั้นต้องทำร้ายสามีอ่ะ
ปออะ
ปะ
ปออะปะ
รอ รอ รอดอ
รอดอ
อะไร รอโอดอ
ดอ รอดอ
รอโอดอ อะไรครับ
ดอโอ
รอโอดอ
ดอ รถ ดอโอดอรถ
รอ รอ ไม่ใช่ดอ รอโอดอรถ
ดอโอดอรถ
รอ รอเรือ รอเรือ
รอดอ รถ
สับ
ปะรด
สับปะรด
สับปะรด
ครับ อ่านต่อลูก
งออางา